ธีเป็นที่เรียบร้อยครับ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานน้ำสงฆ์พระไตร และเครื่องสักการะไทยธรรมพระราชทาน ถวายแด่พระเดชพระคุณพระราชพัชรยานมุนี เจ้าวาดวัดประชาคมวนารามณศาลาที่พักพระรักษาใจ วัดประชาคมวนารามอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด ในวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม 2565 บัดนี้พร้อมแล้วจะเข้าสู่พิธีการ กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยยังโต๊ะหมู่บูชาและเข้ากราบถวายสักการะพระเดชพระคุณพระราชพัชรยานมุนีตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนัสหะปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนัสหะปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนัสหะปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุครับและในลำดับนี้ เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธี จะได้ประกอบพิธีในการ
พัด
อัญเชิญสิ่งของพระราชทานยังเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครับและใน ลำดับนี้ กระผมขอกราบเรียนเชิญนายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธี ได้ประกอบพิธีในการถวายสิ่งของพระราชทานอันประกอบไปด้วย เครื่องสักการะน้ำสงฆ์ผ้าไตรและไทยธรรมพระราชทานตามลำดับขอเรียนเชิญครับ ขอกราบเมตตาคณะสงฆ์อันดับได้เมตตาเจริญชัยมงคลคาถาครับ
ยันโต
โพธิยาโม เลสก ปนังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิสยโย โห อิสยาสุสยมังคะแลงอัมปลาชินตัมบาลัง
เก
สีเสปดาวิโภคะเล อภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัมปัต
โต
ปมนตันติสุนาคาตัง
สุมัง
คลังสุปภาตังสุ ติ สุขโนสุมโห โตจะสุเย ทังพระมจาริสุปทาคิ
นัง
กายกรรมังวาจากรรม
มัง
ปทาคินังปทาคินังมโน
กรร
มังปเนติเตปทาคินปทาคินานิกัตตวานลพันตาเต ปทาคิเน
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัมปเท
ว
ตาสัมภพุทธานุ
ภา
เวนัสทธาโสติภ
วัน
ตุเตภวตุสัมภมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
ครับพิธีการถวายสิ่งของพระทานอันประกอบไปด้วยเครื่องสักการะน้ำสงผ้าไตรและไทยธรรมพระราชทาน ในเบื้องต้นนี้ก็เป็นอันแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และในลำดับพิธีการต่อไป กระผมขอเรียนเชิญท่านภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดประธานในพิธี ได้เข้าถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์อันดับทั้ง10รูปขอเรียนเชิญครับ